ทุกครั้งที่เกิดเหตุเพลิงไหม้แก๊สระเบิด ทุกคนมักคิดที่ปลายเหตุว่าเป็นเพราะแก๊สรั่วลืมปิดแก๊ส หรือไฟฟ้าลัดวงจร ทั้งที่ความจริงแล้วหนึ่งในสาเหตุหลักก็คือการใช้สายแก๊สที่ด้อยคุณภาพเช่นสาย พี วี ซี ทั่วๆไปเพราะคิดว่าถูกกว่า หรือคิดว่ามีมาตรฐานและหาซื้อได้ง่ายกว่า แต่หารู้ไม่ว่าคุณกำลังสูญเงินและดำรงชีวิตบนความเสี่ยงอย่างไม่รู้ตัวการเปลี่ยนมาใช้สายแก๊สที่มีคุณภาพ และได้รับมาตรฐานมอก.รายแรกและรายเดียวของประเทศไทยอย่าง NCR คือคำตอบที่ถูกต้องที่สุด เพราะสายแก๊สของ NCR ทั้งสะดวกและปลอดภัยสูงสุด สามารถทนทานต่อการลามไฟได้อย่างดีเยี่ยมขจัดปัญหาอัคคีภัยที่ต้นเหตุ ติดตั้งได้แสนสะดวกในทุกพื้นที่เพราะโค้งงอได้ดีในที่แคบ อีกทั้งยังทนต่อละอองน้ำมันที่เกิดจากการทำอาหารเป็นเวลานาน สบายใจทั้งคนขายมั่นใจทั้งคนซื้อ เรามาร่วมมือกันบอกลาความประมาทจากการใช้อุปกรณ์ในครัวเรือนที่ด้อยมาตรฐาน เพื่อสังคมที่ปลอดภัยและน่าอยู่ของพวกเรากันเถอะ